ไอ้เรื่องจิตไม่ใช่ตัวตนนี่ มันมีทั้งที่เป็นพุทธศาสนาและไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาของเรายอมรับว่ามีสิ่งที่เรียกว่าจิตนั่น ต่างหากจากร่างกาย จิตนี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งต่างหากจากรูป นั่นจึงแจกเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นทั้งห้าอย่าง แต่ละในพุทธศาสนามีหลักว่ารูปก็ไม่ใช่ตนเวทนาก็ไม่ใช่ตนสัญญาก็ไม่ใช่ตนสังขารก็ไม่ใช่ตนวิญญาณก็ไม่ใช่ตนมีอย่างนี้ เพื่อบอกให้รู้ว่าไม่ควรจะไปเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ว่าตนว่าเป็นตน ให้มันเป็นของธรรมชาติไป ทีนี้เดี๋ยวนี้ พวกวัตถุนิยม อย่างใหม่ๆของพวกคอมมิวนิสต์ ลัทธิ Dialectic Materialism เนี่ยก็บอกว่าจิตนี่ เป็นเพียง reaction หรือ by product ของวัตถุ เมื่อร่างกายคือวัตถุเนี่ย มันถูก ทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา ก็เลยถือว่าไม่มีจิต จิตได้มีอยู่มีแต่วัตถุมีแต่ร่างกาย ท่านถ้าร่างกายดีจิตก็ดีร่างกาย ไม่มีทุกข์จิตก็ไม่มีทุกข์ท่านอย่าไปนึกเรื่องจิต เอาร่างกายเป็นหลักอย่างนี้ก็ถือว่าจิตไม่ได้มีอยู่จริง เป็นเพียง by product คือของที่เป็นปฏิกิริยาเป็น reaction พิเศษออกมาจากสิ่งอื่นซึ่งในที่นี้คือร่างกาย นี่ก็เห็นได้ว่าพวกนี้มันก็บอกอยู่แล้วว่าจิตไม่ใช่ตัวตน ใครเข้าใจผิดเข้าใจไม่ดีก็จะว่าคอมมิวนิสต์ก็เป็นพุทธศาสนาไปก็ได้เพราะว่ามันก็บอกว่าจิตไม่ใช่ตน ไม่มีตัวจริงของจิต ระวังให้ดี มีคนบางคนพูดว่าพุทธศาสนากับคอมมิวนิสต์เหมือนกันเนี่ยมีหลายแง่หลายมุม รวมทั้งไอ้แง่นี้ด้วย ซึ่งมันไม่จริง มันคนละเรื่อง แต่เอาเถอะแม้ว่า จะจริงอย่างพวก materialism แบบนี้เขาว่านะจิตคือ by product อย่างนี้ก็ตาม ไอ้ความรู้สึกที่เป็นทุกข์มันรู้สึกที่จิต เพราะในสิ่งที่เป็น by product นี้ก็ต้องได้รับการควบคุม ได้รับการปฏิบัติแก้ไขดัดแปลงอะไรให้มันเป็นไปในทางที่ไม่เป็นทุกข์ ที่ผมพูดนี้ก็เพียงต้องการให้คุณจับหลักให้ได้ว่า จิตมันจะคืออะไรมันจะมาจากไหนก็ตามใจมันเถอะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวที่จะ ควบคุมมันไม่ให้ทำให้มันรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมา คำว่าเราในที่นี้ก็ไม่มีอะไร นอกจากจิตหรือความรู้สึกของจิต แล้วควบคุมจิตอีกนั่นเองนี่ มันเข้าหลักว่าตนนั่นแหละจะต้องจัดการกับตนหรือเป็นที่พึ่งแก่ตนอะไร แต่เดี๋ยวนี้มันคือจิต นั่นก็คือจิตเนี่ยจะต้องจัดการกับจิต เพราะเราไม่มีอะไรมากไปกว่าความรู้สึกของจิต โลกนี้ทั้งหมดทั้งสากลจักรวาลนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าความรู้สึกของจิต ถ้าจิตไม่มีความรู้สึกโลกนี้ก็เท่ากับไม่มีจักรวาลนี้ก็เท่ากับไม่มี ถ้าจิตไม่มีความรู้สึกมันก็เหมือนกับไม่มีอะไร เดี๋ยวมันมีความรู้สึกมันก็มีขึ้นมารู้สึกเท่าไรมันก็มีเท่านั้นรู้สึกอย่างไรมันก็มีอย่างนั้น เนี่ยเรื่องที่ลึกกึกกือของจิตมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราจะไปติดตามรู้หรือแก้ไขมันหมดทุกเรื่องทุกราวมันก็ทำไม่ได้ มันก็ทำเฉพาะแต่เรื่องที่เกี่ยวกับความทุกข์ที่ทรมานจิตอยู่ ทรมานเราอยู่คือทรมานจิตอยู่จิตมันเองมันก็ทนไม่ได้ มันก็ต้องดิ้นรนเหมือนนักดิ้นรนไปจนพบที่นอนที่สบายอย่างนั้น จิตนี้ก็ต้องดิ้นรนไปจนพบไอ้ภาวะที่มันเย็นไม่เผา รวมความแล้วให้เห็นว่ามันไม่มีตัวตนที่จริงอย่างไรที่แท้จริงอย่างไร แต่แล้วความทุกข์มันก็เกิดขึ้นได้ และความดับทุกข์มันก็ต้องเป็นสิ่งที่มีได้ ในเมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ทั้งแก่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ความดับทุกข์มันก็มีได้ เนี่ยจึงไม่ให้ยึดถือเป็นตัวตนทั้งสังสารวัฏและนิพพาน สังขารธรรมสังขตธรรมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปมีเหตุปัจจัยก็อย่าได้ยึดส่วนใดว่าเป็นตัวตน และที่ตรงกันข้ามคือความดับแห่งสิ่งเหล่านี้ก็อย่าได้ไปยึดว่าตัวตน นี่คือบทว่าธัมมาสพเพธัมมานาลังปินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตน หรือว่าสพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาซึ่งเป็นหลักของพุทธศาสนา คำพูดวันนี้มันก็ซ้ำกับคำพูดวันอื่น แต่ความมุ่งหมายไม่ซ้ำ วันนี้มุ่งหมายใจรู้ว่าไอ้ที่ไม่มีตัวตนนั่นแหละ มันทำเป็นตัวการเป็น ตัวเรื่องราวเป็นตัวปัญหาเป็นตัวได้ทั้งที่ไม่ต้องมีตัวตน จะเรียกว่าตัวตนอย่างจิตปรุงแต่งชั่วขณะหรือว่าตัวตนที่เป็นวิญญาณถาวรเวียนว่ายไป ตายเกิดไป อย่างที่คนทั่วไปเชื่อก็ตามจะเป็นจิตหรือวิญญาณชนิดไหนก็ตาม มันไม่มี อะไรที่เป็นตัวตนของมันเองแต่แล้วมันทำเรื่องได้ และจิตชนิดที่ทำเรื่องให้เป็นทุกข์ได้นั่นมันไม่ใช่จิตที่ล่องลอยไปเกิดเวียนว่ายในวัฏสงสารมันคือจิตเดี๋ยวนี้ จิตเดี๋ยวนี้ที่ปรุงขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนะที่เรียกว่าวิญญาณนี่ แล้วเกิดผัสสะแล้วเกิดเวทนาแล้วเกิดตัณหา โดยรายละเอียดก็เป็นอย่างนี้ เมื่อมีอะไรมากระทบเราทางตาทางหูเป็นต้น อายตนะข้างในก็ ทำหน้าที่เป็นอายตนะเกิดขึ้นมาวิญญาณก็เกิดขึ้น การกระทบ ที่เรียกว่าผัสสะมันก็มีพร้อมสมบูรณ์ ที่สัญญามันก็เกิดขึ้นว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็เกิดเวทนาขึ้นมาว่ารสของมันเป็นสุขเป็นทุกข์ยังไง เมื่อเกิดตัณหาอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ยึดมั่นในความอยากอย่างนั้นอย่างนี้เป็นอุปาทานขึ้นมาเนี่ยตัวกูเกิดสมบูรณ์อย่างนี้ เนี่ยจิตชนิดนี้คือจิตปรุงแต่ง ทุกคราวที่ตาได้เห็นรูปเป็นต้นแล้วเผลอสติ หรือปราศจากสติ หรือว่าปราศจากความรู้ในเรื่องนี้ นั่นเราก็พยายามศึกษาอบรมให้มีความรู้กันตอนนี้ ความรู้ตอนที่ว่า พอ กระทบรูปตากระทบรูปเป็นต้นนี่ ให้มีความรู้มาช่วยทัน ในนามของสติเป็นความรู้ที่ถูกต้องว่าอ้าวนี่มันเป็นอย่างนี้ จะต้องจัดการอย่างนี้ต้องแก้ไขอย่างนี้ อย่าให้เลยเป็นตัวฉันของฉันเต้นเร่าๆอยู่เป็นความโลภความโกรธความหลง หลักมันเป็นอย่างนั้น แต่แรกเราก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้แน่เมื่อไม่ได้ยินคำสั่งสอนของพระอริยเจ้าแล้วทำไม่ได้แน่แล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงด้วย อันนี้มันเป็นเพิ่งจะเป็นคำสั่งสอนของพระอริยเจ้า ที่ว่าเห็นรูปก็สักว่าเห็นได้ยินเสียงก็ได้ยินได้กลิ่นก็สักว่าได้กลิ่นเนี่ยคือว่าอย่าให้ มันปรุงแต่งจนไปเกิดตัณหาอุปาทาน เพียงต้องเป็นอะไรจะต้องทำอย่างไรก็ทำไปแล้วกัน หรือว่าถ้ามันเผลอไปเป็นตัณหาอุปาทานขึ้นมาแวบหนึ่งก็ดับเสียก่อนแล้วมีปัญญา เข้ามาจัดการมาทำอย่างไร สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินนี่ ก็ทำไปก็แล้วกัน เห็น สิ่งสวยงามมานี่ก็รู้ว่าสวยงาม จะต้องทำอย่างไรก็จะเอาหรือจะไม่เอาก็เอาด้วยสติปัญญา ไม่จำเป็นจะต้องเอาไม่ควรเอาก็ไม่สนใจเลย อย่างนี้มันก็ไม่ถึงกับเกิดโลภะโทสะโมหะได้ มันก็สบาย แต่แล้วเราก็ทำไม่ได้แน่เพราะยังไม่เคยมีความรู้ที่จะทำอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เรามีความรู้ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้แต่แล้วเรายังทำไม่ได้อีก มันก็น่าสงสาร ถ้าไม่เคยฟังมาก่อนเลยไม่ได้ยินได้ฟังการตรัสรู้หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยทำไม่ได้นี่ก็น่าเห็นใจ เดี๋ยวนี้ได้ยินได้ฟังแล้วก็ยังทำไม่ได้หรือไม่พยายามจะทำมันก็น่าสงสารเรื่องก็มีอย่างนี้